สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะไปเดินห้างมานะคะแล้วก็ เจอขนมเนี่ยค่ะ เพื่อนๆน่าจะเคยกินนะคะถ้าสมัยก่อนตอนเด็กๆก็เขาจะเรียกมันว่าขนม ABC นะคะแต่ตอนนี้นะคะมันจะมาแบบ อยู่ในแพ็กเกจแบบสวยหรูนะคะแล้วก็มีฝาฟอยล์เปิดแบบ คล้ายๆฝาปลากระป๋องอะค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ Mantana ไม่ได้ทานมาเป็น หลายปีแล้วนะคะวันนี้จะมาลองชิมนะคะว่า มันจะอร่อยเหมือนตอนที่เราเป็นเด็กไหมนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะนี่ยังไม่ได้เปิดเลยนะคะ ปาโอ นี่ค่ะหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ อันนี้ถ้าเป็นตอนเด็กๆก็ จะเรียกมันว่าเลข8อร่อยค่ะเพื่อนๆนึกถึงตอนเป็นเด็กเลยค่ะ เพื่อนๆก็ไปหามาทานกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ Mantana ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย